SunitJo Travel Channel ครับชายหาดบางเบิดครับ แดดเริ่มตกนะฮะเขาก็ ภาพที่เห็นนี่เขากำลังหาหอยกันนะครับ หอยเสียบครับ หอยตัวเล็กๆนะฮะ ก็จะดูตามรูมันนะครับเขาจะดูรู้นะว่ารูมันเป็นยังไงนะฮะ
ตัวไม่ช่วย
ไม่มีวิธีดูรูไหมครับ เขาดูรูยังไงครับ เขาดูรูยังไง
ก็
แบบไหนเอ่ย
รู้เล็กๆคนนี้แหละตามนี้แหละ
ไหนไหนไหน
แล้วแต่ว่ามันจะมีตัวหรือไม่มีตัว
นี่ อันนี้คือใช่หมดเลยเหรอ
ก็แล้วแต่บางที่ว่ามันบางที่ตัวเล็กบางที่ก็มีหอยอะไรไม่รู้หอยที่ตัวแหลมๆอ่ะ
จะไม่ ไหนดูฝีมือดิวันนี้ได้เยอะไหมอ๋อนี่ครับได้ นั่นหนึ่งกะละมังนะ ส่วนใหญ่นี่พอขูดแล้วเจอเลยนะ ได้แล้วหนึ่งตัว อยู่บริเวณหาดบางเบิดนะครับที่ รอยต่ออำเภอบางสะพานน้อยกับประจวบนะฮะ ตรงนู้นจะเป็นเขาเบิดนะครับ ก็วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยว หลายคนนะฮะที่เขาอันนี้น้องอีกคนนั้นอันเดียวกันป่ะจะเอาไปใส่ ด้วยกันรวมได้ใช่ไหม แล้วทางนู้นก็มีนะฮะเดี๋ยวเราไป ใส่ไว้เห็นกันเต็มมือแล้ว ได้เยอะอยู่นะครับ อ้าวว่าเจ้านี่มาใส่พอดี ใส่ไหม โอ้ได้เยอะเลย นี่ ได้ประมาณโลนึงแล้ว นี่ครับแต่เดี๋ยวต้องล้างทรายออกนะ เขาจะมีวิธีการดูนะฮะนี่ ขูด2 ทีได้เลยนะฮะอยู่ไม่ลึกนะฮะ อยู่ประมาณสัก10 เซน 10 เซนได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาจะไปทำเขาจะไปดองนะฮะแบบนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆกับ หอยดองที่มหาชัยหรือว่าที่ดอนหอยหลอดนั่นแหละครับก็ใช้หอยประเภทนี้นะฮะ หอยเสียบนะฮะหรือว่าจะไปผัดก็ได้นะครับ เอาไปผัด ใส่ใบโหระพานะครับแต่ว่าตัวเล็กนะก็ กินเล่นได้ครับ แต่ถ้าไปต้มนิดเหลือเนื้อนิดเดียวนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปดองมากกว่าแล้วก็ใส่ เครื่องเคียงเครื่องปรุงนะฮะใส่หัวหอมใส่ ตะไคร้นะฮะ กินนะครับ มีคนนี้หาเก่งนะครับ พอเราได้ก็จะใส่มือไว้ก่อนนะครับ รวมๆเสร็จแล้วก็ค่อยเอา มาใส่ถุงนะฮะ ส่วนใหญ่หอยพวกนี้จะเจอตอนน้ำลงนะครับ พอตอน ที่ว่ามี น้ำเขาจะขึ้นมาหาอาหารแถวใกล้ๆริมฝั่งนะครับ แล้วก็ พอตอนน้ำลงก็จะฝังตัวอยู่กับทรายนะครับ นี่พอชาวบ้านเขารู้เขาก็มาหากันนะฮะ ผมเห็นหลายคนนะครับที่เขาหามานู้นนะ คนนี้ก็หา โอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ คนหาหอยครับ
นี่มาไปหาพี่เจแล้วนะ